วันนี้นะครับเราก็จะมาแบ่งปันเทคนิคหรือวิธีในการต่อสายไฟแข็งกับสายไฟอ่อนแบบนี้เข้าด้วยกันนะครับ เราจะมีวิธีในการต่ออย่างไรนะครับ ให้มันแน่นให้มันง่ายให้มันรวดเร็วนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้ทุกท่านทำการปอกสาย สายแข็งก่อนนะครับ ความยาวเนี่ยประมาณสักสองนิ้วนะครับกะคร่าวๆเอานะครับ มาถึงขั้นตอนในการปอกสายไฟอ่อน หรือว่าเส้นฝอยแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านทำการปอกยาวกว่านะครับ โดยประมาณประมาณนี้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะก็ได้นะฮะหลังจากที่เราทำการปอกสายทั้งสองเส้นแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทุกท่านทำการนำสายฝอยนะครับ มาพันไปที่สายแข็งของเรานะครับ อ่าพันตามนี้เลย ผมถนัดข้างนี้นะฮะ พันไปแบบนี้เลยนะครับ อ่าแบบนี้อันนี้คือยังไม่เสร็จนะครับ หลังจากที่เราทำการนำสายเส้นฝอยนะครับ พันใส่ที่สายแข็งเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกท่านทำการ ตัดส่วนที่เหลือนี้ออกไปนะครับ ปึ้งอ่าง่ายๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ให้ทุกท่านทำการนำคีมนะครับ จับแบบนี้จับมาครึ่งนึงนะครับ งอไป งอแบบนี้เลย แบบนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้ดึงไม่หลุดแน่นอนนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ